และนี่คือ brand ambassador นะครับของ Divoi Concentrate Serum คุณอั้มพัชราภาขอเสียงปรบมือด้วยครับ ว้าว สวยจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะฮะและนี่แหละครับนี่คือเซรั่มนะครับตัวล่าสุดที่จะทำให้สาวๆทุกคนในประเทศนะครับสวยสะพรั่งดุจเจ้าหญิงนั่นเองเอาละฮะนี่คือการเปิดตัวครับสำหรับ Divoi Concentrate Serum และ Brand Ambassador นี่แหละครับคุณอั้มพัชราภาตรงไหนแฟนคลับเอาขอเสียงหน่อยแล้ว ว้าวเอาไว้ชมินอล twenty one ระเบิดเลย เอาได้อีกแล้วโอ้โหตัวจริงนี่สวยมากเลยนะครับ เอาละครับจะให้พี่ๆช่างภาพนะครับได้เก็บภาพสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับโอ้โหเมื่อกี้ พี่ๆช่างภาพนี่น้ำลายไหลกันหลายคนมากเลยนะผมเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับทางผู้บริหารของ Divoi Concentrate Serum นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบีพีรพัฒน์ลิขิตรัตน์เจริญผู้บริหารบริษัทอัพพลัสจำกัดขอเสียงปรบมือด้วยครับ